อยู่ อินทผลัมของเฮา อินทผลัมได้น้ำแล้วดู อินทผลัมอินทรีย์นะคะ โอ้ อันนี้ต่อนี่ได้อยู่ ดู เรียบร้อย ได้น้ำอาทิตย์หนึ่ง สวนอินทผลัมเจ้า อันนี้อันอำเอสดาฮานเดี๋ยวนี้นะ เนี่ยอำเอสดาฮาน อันนี้บาฮีเจ้า อันนี้บาฮี เด้อ มาก๋วยเตี๋ยว เอามาก๋วยเตี๋ยวสู้ไปกิน บาฮีจะใบสีเขียวกว่าอันอำเอสดาฮานเด้อ แต่อำเอสดาฮานจะใบใหญ่ขนาดเลย หนามใหญ่ ทุ่งนาสวนผสมวันนี้นะคะ ตี้ต้องตกนะเจ้า สรุปปลาทับทิมหายหมดเจ้า